ด้วยแบบเช่าเนาะแล้วก็สามารถหยิบได้เลยอันนี้ก็จะเป็นคาตานะนะครับผมนะก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยวเราจะมาลองสักหน่อยละกันนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าเขามีอาวุธสายฟรีด้วยในจุด war zone นะครับผมนะก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาลองกับหนุ่มคนนี้หน่อยละกันนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับแล้วก็จัดการไปเลย นี่แน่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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะก็โอ้โห แม่มันสุดจริงๆนะครับท่านผู้ชม ก็โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่จะมาโปรโมทเซิร์ฟแนว อาร์ พี Roleplay นั่นเองนะครับผมนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเขาชื่อเซิร์ฟว่า IRONPIE City Roleplay นะครับท่านผู้ชมนะสำหรับใครนะครับที่เข้ามาเป็นเด็กใหม่นะครับผมนะครับอย่าลืมนะครับมารับของขวัญเด็กใหม่กันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะจะอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟ IRONPIE นะครับผมได้อัปเดตมาใหม่หมดเลยนะครับถ้าจะรับของขวัญก็ต่อยหน้าไอไอ ไอไอแบบ ชุดคาวบอยไปหนึ่งทีนะครับเราถึงจะได้ของขวัญนะครับต่อยไปนี่ นะครับเราต่อยไปที่เรียบร้อยนะโหแบบใหม่นะครับไม่ต้องกด N เลยครับต่อยมันหนึ่งทีก็ได้ของแล้วนะครับของรางวัลนะครับที่เราจะได้นะครับผมก็จะเป็นเงิน ห้าพัน แล้วก็น้ำเปล่าห้าพิซซ่าห้าแล้วก็มือถือฟรีหนึ่งเครื่องนะครับท่านผู้ชมนะก็จะได้กระชาป้องหนึ่งคนละหนึ่งลูกแล้วก็หมัดไฟฟรีคนละหนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็โอเคนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับเข้าไปที่กระเป๋านะครับเก็บของนะครับจากนั้นนะครับมาที่ตรงที่กระชาปองนะครับกระชาปองนี้จะเป็นกระชาปองสุ่มรถนั่นเองนะครับผมแล้วก็กด Open สุ่มไปได้เลยนะครับ นี่นะครับผมสำหรับเซิร์ฟ IRONPIE นะครับได้อัปเดตใหม่หมดทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคดาวน์โหลดเลือดอาหารนะครับแล้วก็จะเป็นพวกจุดเกิดต่างๆนะครับสามารถเข้ามานะครับมาลองระบบต่างๆของเซิร์ฟเวอร์นี้ได้นะครับท่านผู้ชมเราก็ได้สุ่มรถไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาดูโทรศัพท์มือถือกันบ้างนะครับโทรศัพท์มือถือก็ประมาณนี้นะก็ประมาณนี้เลยนะครับสามารถโทรหากันได้นะครับผมนะเบอร์โทรนี้นะครับผมติดต่อได้ส่งโลได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเซิร์ฟเวอร์นี้นะอันนี้ก็เป็นเครื่องมือ จี พี เอส นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเครื่องมือ จี พี เอส นะครับก็มีงานพวกอาชีพต่างๆเยอะแยะเลยนะครับตัดไม้ขุดเหมืองนะครับผมนี่จะเป็นแบบระบบใหม่นะครับที่แบบว่าไม่เหมือนใครเลยนะครับอันนี้ตัดไม้ขุดเหมืองอันนี้งานผิดกฎหมายก็มีนะเก็บกัญชาเนาะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเขาอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นสถานที่ต่างๆนะครับเรเบลนะครับจุดรับ coin นะครับ จุดรับ coin ฟรีนะครับไปที่จุดนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเราจะค่อยไปรับ coin ที่หลังแล้วกันนะครับอันนี้ก็ฟรีอาวุธนะครับผมที่ war zone นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหลังของเรานะครับผมจะเป็นที่อาบน้ำนะอย่าลืมไปซื้อสบู่กันด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดนอนนั่นเองนะครับผมนะน่าจะไว้แบบ อ่าตรงแบบห้องน้ำนะอะไรเงี้ยก็จะดีนะอ่าตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับผมนะครับจะเป็นตาเท่ายืนอยู่นะครับให้ทุกคนนะครับทวีทับ อ่า บี ยู วาย นะครับผมแล้วก็สามารถมาซื้อสบู่นะครับ ตรงนี้นะครับไปอาบน้ำได้นะครับ แล้วก็
ฮัลโหลครับมันมันกดมันกดซื้อยังไงอ่ะ
ซื้อหน้ากากไปได้นะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ซื้ออะไรแล้วก็ซื้ออ่าบัตรเกาะลอยฟ้านั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับ
ตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราพี่พี่พี่
อย่างนี้ก็จะเป็นร้านค้าเป็ด skin หรือเปล่านะครับไม่ใช่นะครับผมนะประมาณนี้นะครับ
มันกดซื้อยังไงอ่ะพี่
โอเคนะครับผมจุดนี้ไม่มีร้านเป็ด skin นะให้ไปเปลี่ยนได้ที่อ่าร้านเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้เราก็ได้รถมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงจุดนี้นะครับผมนะครับเราเดินมาจากที่จุดเกิดนะครับผมสามารถมาเบิกรถได้ที่ตรงนี้เลยนะครับให้ทุกคนนะครับกด H เข้าไปนะครับโอเคนะครับตอนนี้เราก็เบิกรถของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับผมนี่
พี่ขับรถยังไง
ประมาณนี้นะครับเราก็ได้รถมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะเอารถไปทำงานนะครับขึ้นมาเลยน้องชาย ขึ้นมาเลยน้องชาย
พี่พี่รู้ชื่อฟาร์มได้
โอเคนะครับระดับแรกนะครับผมเดี๋ยวเราทับ จี พี เอส ก่อนละกันนะครับท่านผู้ชมนะ
พี่รู้ชื่อชื่อฟาร์มได้ไหม
ให้ท่านผู้ชมนะครับทับ จี พี เอส ไป นะครับผมทับ จี พี เอส นะครับ นะครับระดับแรกนะครับให้ทุกคนนะครับมารับ coin ฟรีก่อนนะครับมารับ coin ฟรีก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปรับ coin ฟรีก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมไปกันเลย ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปรับ coin ฟรีนะครับท่านผู้ชม รับ coin ฟรีอยู่แถวๆนี้นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นจุดรับ coin ฟรีนะครับเดี๋ยวเรามารับ coin ฟรีกันเลยนะครับตรงนี้
ฮัลโหลพี่พี่พี่รู้ชื่อฟาร์มได้ไหม
โอเคนะครับเราก็มารับ coin ฟรีได้ที่ตรงนี้เลยนะครับผมกด N รับ coin ไปนะครับเราจะได้คนละหนึ่งร้อย coin นะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับผมเราก็ได้หนึ่งร้อย coin นะครับซื้ออะไรได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปที่ของ donate นะครับ เข้ามาที่ของ donate นะครับผมนี่ก็สามารถซื้อมีดได้เลยนะครับหนึ่งอันแล้วก็สนับมือนะครับในหนึ่งร้อย coin นะเราก็ซื้อมีดไปหนึ่งอันนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เราก็เข้าไปที่กระเป๋านะครับเราก็จะได้มีดมาประมาณนี้นะครับเราก็จะได้หมัดไฟด้วยนะครับท่านผู้ชมนะที่เราได้มาเนาะนี่นะครับเป็นหมัดไฟฟรีๆแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะก็โอเคนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูงานอาชีพต่างๆเซิร์ฟเวอร์นี้กันเลยนะครับไปกันโอเคนะครับผมแล้วสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมก็จะมีงานอาชีพให้เราทำด้วยนะครับงานอาชีพนี้นะครับผมก็จะเป็นงานอาชีพตัดไม้นะครับให้ทุกคนนะครับกด N สมัครไปได้เลยนะครับก็จะใส่ชุดประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สมัครงานแล้วนะครับทุกคนนะจากนั้นนะครับเราก็สามารถตัดไม้ได้เลยนะครับทุกคนหานะครับผมหานะครับมันจะมีเขียนยี่สิบนะครับนี่นะครับเราก็เจอแล้วนะครับผมก็ให้ทุกคนนะครับกด N ตัดได้เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับงานอาชีพนี้นะครับผมก็จะเป็นงานอาชีพตัดไม้นะครับได้เงินค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับผม นะครับให้ทุกคนนะครับเดินหาตรงตรงตรงต้นไม้นะครับมันจะมีเขียนบอกนะครับว่าจะมีนะครับยี่สิบนะครับ อย่างต้นนี้นะครับมันไม่มีนะครับทุกคนนะเห็นไหมไม่มีนะครับเราก็หาดูนะครับต้นไหนมันมีแล้วก็ตัดได้นะครับอ่ะนะครับเราเจออีกต้นแล้วนะครับผมแล้วก็กดตัดไปได้เลยนะครับ สำหรับไม้นี้นะครับผมต้องสองชิ้นเท่านั้นนะครับแล้วถึงจะแปรรูปได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็กดตัดไปเลยนะครับ โอเค นะครับจากที่เราได้ไม้มาแล้วนะครับผมเราก็จะได้ อี พี บวกมาด้วยนะครับสองนะครับจากนั้นนะครับเราก็มาที่จุดแปรรูปไม้นะครับ โอเคนะครับกด N แปรรูปได้เลยนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับงานอาชีพตัดไม้นะครับผมอุ้ยดีมากเลยนะครับสำหรับงานอาชีพนี้นะครับทุกคน น่าทำนะครับลองเข้ามาเล่นได้นะครับสำหรับเซิร์ฟ IRONPIE นะครับอัปเดตใหม่หมดเลยนะครับไม่เหมือนใครเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟ IRONPIE นะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานอาชีพนี้ก็จะเป็นงานอาชีพตัดไม้นะครับท่านผู้ชม ก็โอเคนะครับผมและสำหรับจุดนี้นะครับผมก็จะเป็นจุด war zone นะครับโอเคนะครับแล้วก็กด N เข้าไปนะครับเพราะว่าจุด war zone นี้จะมีอาวุธให้เราหยิบแบบฟรีๆด้วยแบบเช่าเนาะแล้วก็สามารถหยิบได้เลยอันนี้ก็จะเป็นคาตานะนะครับผมนะก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาลองสักหน่อยละกันนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าเขามีอาวุธสายฟรีด้วยในจุด war zone นะครับผมนะก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาลองกับหนุ่มคนนี้หน่อยละกันนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับแล้วก็จัดการไปเลย นี่แน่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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะก็โอ้โห แม่มันสุดจริงๆนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นก็ มาได้นะครับท่านผู้ชมนะที่ war zone นี้นะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับนี่เลยครับวันนี้นะครับผมเขาก็จะมีร้าน skin ด้วยนะครับผมนะฮะให้เราเปลี่ยนด้วยนะครับเราก็ทับ บี ยู วาย มาได้เลยนะครับผมก็ให้ทุกคนนะครับทับ บี ยู วาย นะครับแล้วก็ดูนะครับว่ามันเปลี่ยนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอ่ามันจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับต่อ skin นะครับเราก็กดใส่สองไปได้ได้เลยนะครับแล้วสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเขาก็จะมีให้เราใส่ skin เป็นเลขสองด้วยนะครับมันจะเป็น skin หมุนเร็วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับใครนะครับเคยเล่นก็น่าจะรู้ดีนะครับมันเป็น skin ที่หมุนเร็วมากเลยนะครับ skin สองนะครับเซิร์ฟนี้ดีมากเลยนะครับแบบว่าให้ skin สองใช้ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับนี้ก็จะเป็นที่เปลี่ยนร้าน skin นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับใครนะครับที่อยากเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมนะครับที่จะมาทำอะไรก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Nano เอ็กซ์ ทู ด้วยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามช่องทรงเฉพาะสีคิงด้วยนะครับผมแล้วก็ช่อง Nano เอ็กซ์ ทู แล้วก็ช่อง BMK Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ